เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนเทพสถิตวิทยา เพื่อมาแข่งขันประกวดร้องเพลงคุณธรรม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สมาชิกในกลุ่ม ดังนี้
ดิฉัน นางสาวนภสรสมหวัง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5
ดิฉันนางสาวชฎาพร พืชขุนทศ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6
ดิฉันนางสาวอนันตา มุ่งแก้วกลาง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6
ดิฉันนางสาวรัชดาภาคสถาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4
และกระผม นายนราวิทย์ทองแก้ว ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5
วันนี้พวกเราจะมาขับร้องเพลงคุณธรรม ในบทเพลง
ตามรอยพ่อ
ขับร้องและประพันธ์โดย
ยืนยงโอภากุล
ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
พ่อคือผู้คิด และผู้สร้างสรรค์ หลักนำใจเพื่อใช้ชีวิต ให้เรารู้พอเพียง ให้เรารู้ถูกผิด ตามเส้นทางชีวิตของพ่อ เส้นทางเดินนี้ ที่พ่อก้าวไป พ่อกรุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกข์บรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคนรวมใจไว้ แล้ว ลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พ่อสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็น และมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียง ต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ เส้นทางเดินนี้ ที่พ่อกล่าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกข์บรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคนรวมใจไว้ แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พ่อสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็น และมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียง ต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ ถ้าทุกคนรวมใจไว้ แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ก้าวตามรอยพ่อไป คือความสุข
แปลความจากเนื้อร้อง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์เป็นผู้คิด ผู้สร้าง และพระราชทานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของคนไทย และสอนให้คนไทยมีความรัก ความสามัคคี ถ้าคนไทยทุกคนปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระองค์ท่าน ประเทศชาติก็จะมีความมั่นคง มีความสุขสงบร่มเย็น
คุณธรรมสำคัญ ความพอเพียงหมายถึง ความพอประมาณ มีเหตุมีผล การเดินสายกลาง รวมถึงความจำเป็นที่ต้องมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดี ต่อการรับผลกระทบใด ๆ อันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทั้งภายนอกและภายใน ทั้งนี้จะต้องอาศัยความรอบคอบ มาใช้ในการวางแผนและดำเนินการทุกขั้นตอน และต้องเสริมสร้างพื้นฐานจิตใจของคนในชาติ คือคุณธรรม เป็นปรัชญาที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย ด้วยการพึ่งพาตนเอง ไม่ต้องเบียดเบียนผู้อื่น พอใจในสิ่งที่ตนเองมี ความสามัคคีหมายถึง ความพร้อมเพรียงกัน ความกลมเกลียวกัน ความปรองดองกัน ร่วมใจปฏิบัติงานให้บรรลุผลตามที่ต้องการ
ความดี คือ ให้รู้ถูกผิด หมายถึง การไม่เบียดเบียนตัวเองและไม่เบียดเบียนคนอื่น หรือสิ่งอื่นที่อยู่รอบตัวเรา คิดดี พูดดี ทำดี การรู้จักหน้าที่ คือ ต่างคนจงรู้พอเพียง ต่างคนเพียงเข้าใจ หมายถึง การปฏิบัติหน้าที่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความดีและความถูกต้อง
คำสำคัญ พ่อ คือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 บ้านของเรา คือ ประเทศไทย พอเพียง คือ การดำเนินชีวิตได้ด้วยการพึ่งพาตนเอง ไม่ต้องเบียดเบียนผู้อื่น ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ถูกผิด คือ ความดี ความชั่ว
รอยทาง คือ พระบรมราโชวาทและพระราชดำรัส ที่ทรงให้ไว้เพื่อเป็นความรู้และคำสั่งสอนในโอกาสต่างๆ และโครงการตามแนวพระราชดำริ ที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นเพื่อวางรากฐานในการดำเนินชีวิตให้แก่ประชาชนคนไทยทุกคน ร่วมใจ คือ ความสามัคคี ตามรอยพ่อ คือ คนไทยทุกคนยึดถือและปฏิบัติตน ในการดำเนินชีวิตตามแนวพระราชดำรัสและแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงวางรากฐานไว้ให้คนไทยทุกคน พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ